สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้โอมาเปิดถุงซื้อกับข้าวเนาะ เมื่อคลิปที่แล้วอ่ะโอก็มาเปิดถุงซื้อกับข้าวตรงนี้แหละ แล้วนี้โอกลัวว่าทุกคนจะสงสัยว่า <laughs> อันนี้มันคืออะไร อันนี้มันคืออะไร อันนี้มันคือ ที่เปิดขวดค่ะพวกเปิดขวด เบียร์ขวด โค้ก <laughs> แล้วเนี้ยโอไม่รู้ว่าจะไว้ตรงไหนดีใช่ไหมเวลาพ่อตุ้มบุญชอบถามหาอะไรเงี้ยโอก็มาแฝงไว้ตรงนี้มันก็จะมีเนี่ยมีที่อีกอันนึง แล้วก็มีนี่อีกอันหนึ่งแล้วก็เลยมาแฝงไว้มั่วที่แล้วแฝงไว้แถวๆเนี้ยมั้งอันนี้มาแฝงไว้แถวๆไหนอันนี้อันไหนตรงไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละแล้วโอกลัวว่าเพื่อนๆจะสงสัยว่ามันคืออะไร แต่รูปร่างหน้าตามันก็นะมันก็ประมาณนี้ อันนี้ได้มาจาก เพื่อนพ่อต้นบุญไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสแล้วก็ซื้อมาฝากพ่อต้นบุญ แล้วพ่อต้นบุญก็แบบว่ารักมาก เพราะว่ามันหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ชอบเวลาที่แบบว่า เอาไปแบบปาร์ตี้ก็พกติดไปด้วยอะไรเงี้ย โอ้ก็เลยแบบไม่รู้จะไปไว้ตรงไหน จะเอาใส่ไว้ในตู้ก็เดี๋ยวลืมแล้วก็หาไม่เจอก็ต้องหาอะไรเงี้ย โอ้ก็เลยเอามาแขวนไว้ตรงนี้ มันก็เห็นตลอดเวลาไม่ต้องไปถามโออะไรเงี้ย อ่ะมาเปิดถุงซื้อกับข้าวดีกว่าโอ้อยากจะไว้ตรงอื่นจริงๆเลย เอาไว้ตรงไหนก่อนอ่ะไม่เป็นไรหรอกน้องเนาะถ้าคิดเป็นศิลปะเอาแล้วกัน <laughs> ค่ะมาซื้อกับข้าวเนอะอาทิตย์นี้ได้อะไรมามั่ง ได้ ตามเคยค่ะได้ ไอติมต้นบุญชอบกินไอติมเนาะ ต้นบุญชอบกินไอติมรสเนี้ยค่ะรสนมแล้วอันนี้มันมีหลายรสโอก็เลยเอามาด้วยบางทีโอก็ชอบกินอันนี้แล้วก็อันนี้อะไรเงี้ย แล้วต้นบุญก็ชอบกินเนี้ยสามอันเนี้ยค่ะต้นบุญชอบมากแล้วพอต้นบุญชอบรสส้มโอก็เลยเอาอันนี้มากล่องหนึ่ง แล้วก็ได้อันนี้มากล่องหนึ่งเพราะว่าต้นบุญชอบแตงโมเนี่ยค่ะอันเนี้ยต้นบุญชอบมากเลยกล้องมันสูงไปไหมอะ เหมือนกล้องมันสูงไปเลยอะเนาะ อันหนึ่งก็ต่ำเกินไปอีกอันหนึ่งก็สูงเกินไปโอ้ เอาไงดีวะเนี่ยไม่เป็นไรมั้งเนาะ <laughs> ต่อแล้วก็ได้สตรอเบอรี่มาสตรอเบอรี่เนาะ แอปแปะสตรอเบอรี่โอได้มา2แพ็ค เนี่ยค่ะกำลังแบบสดๆเลยโอไปที่ Lidl มาค่ะ ได้มาจาก Lidl แพ็คละ3ยูโร99แบบสดๆเลยค่ะ สดๆเลยก็เลยแบบว่าอุ้ยมันกำลังแบบสดๆสวยๆเลยเอามาเลยเอามา2แพ็คเลย เดี๋ยวมากินกันเนาะ แล้วก็ได้ ผักกาด ได้ผักกาดมาเพราะว่าโอ้ทำไหมเนี่ยค่ะก๋วยจั๊บแล้วโอไม่มีถั่วงอกโอก็เลยว่าจะเอาอันนี้มาใส่แทนถั่วงอก ก็เลยเอามาหัวหนึ่ง แล้วก็ได้ มะเขือเทศมา มะเขือเทศสวยๆเลยสดๆเลย ก็เลยเอามา2แพ็ค เอาไว้เวลาตำส้มตำก็อร่อย แล้วก็ได้วิสครีมมา2อัน เอาไว้มาทำกับข้าวค่ะ อันนี้สองอันวะสองกระปุกเนาะ แล้วก็ได้ ขนมอันนี้มา2ถุง โอชอบกิน อันนี้โอชอบกินมาก โอก็เลยมา2ถุง ชอบกินมาก รสนี้ชอบมาก ก็เลยมา2ถุง แล้วก็ได้โยเกิร์ตมาให้ต้นบุญ2แพ็คค่ะ นี่เนาะ ต้นบุญชอบกินโยเกิร์ตรสนี้ก็เลยเอามา2แพ็ค แพ็คละ99เซนต์ 99เซนต์ก็ตีแพ็คละ37บาทบ้านเราอะ ตอนนี้ค่าเงิน1ยูโร37บาทเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นขนมขบเคี้ยวเนี่ยค่ะ พ่อต้นบุญชอบ เพราะว่ามันมีเซซัม อะไรวะ มีงา มีงา พ่อต้นบุญชอบ เขาก็เลยเอามา2อัน 2แพ็ค แพ็คละ79เซนต์มั้งคะ อันนี้นะ ใบเสร็จมีอยู่ในนี้แหละ โอโยนใส่มาด้วย ว่าโอโยนใส่มา แล้วก็ได้อันนี้มา ลูกพับหรือลูกสาลี่อะไรประมาณเนี้ยฮะ โอก็ไม่รู้แน่ว่าชื่อไทยมันชื่ออะไร ก็ได้มาเนี่ยแพ็คหนึ่ง แล้วก็ โอได้ โอเห็นแล้วมันยาก โอน่ะ <laughs> มันยาก เห็นแล้วก็อยากกินก็เลยเอามาด้วย อันนี้ขนมอันเนี้ยเนาะ ทำไม่เป็นอ่ะ ก็เลยเอามา แต่เขาว่าทำง่ายเนาะ อยากกินก็เลยเอามาด้วยแพ็คหนึ่ง แล้วก็ขึ้นช่ายญี่ปุ่นน่ะ ชอบมากิน แก้มมายำหรือว่าบางทีถ้าโอทำสุกี้เนี่ยนะ ก็เลยซื้อติดมาด้วย แล้วก็ซื้ออกไก่มาเยอะเลยค่ะ ซื้ออกไก่มาเยอะเลย ซื้อมา3แพ็ค เวลาทำกับข้าว ถ้าไม่นานโอก็เอาใส่ถุงร้อนแล้วก็แช่ไว้ในห้องแข็ง ไว้เวลาทำกับข้าว ไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆ ซื้อมา3แพ็คเลย อันนี้แพ็คละ มีกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 5 ชิ้น แพ็คละ6ยูโร 6ยูโรกว่าๆ 6ยูโรนิดๆ ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ใบเสร็จจะอยู่ในนี้แหละ แล้วก็ได้กาแฟอันนี้มา เป็น จาขอบเนอะ เป็นกาแฟ แบบว่า แบบชงค่ะ แบบชงแบบน้ำร้อนแล้วก็ชงได้เลย เวลาโอเอาไป ที่ทำงานนะแบบตอนเช้าเงี้ย เอาไปซองหนึ่งแล้วไปชงกินที่นู่นบางที่ที่นู่นมันก็มีค่ะแต่โอไม่ค่อยชอบมัน โอชอบแบบให้มันแบบมันต้องมีหวานๆอะมันต้องหวานอันนี้มันเป็นแบบคล้ายๆมันมี นมแล้วก็ อะไร ผงช็อกโกแลตอะค่ะผมชอบอันเนี้ยนะ ชอบมาก แล้วก็ได้ กล้วยมาค่ะ กล้วยมาหนึ่งหวี แล้วก็ได้ชีสมาสองถุง เอาไว้เวลา มาทำแบบอบค่ะ อบใส่กับข้าวหรือว่าอะไรเงี้ยยังไม่รู้เหมือนกันว่า เนี่ยไหม เวลาเราต้มมันฝรั่งก็โรยมันฝรั่งแล้วก็เอาไปอบได้ใส่เนื้อนิดๆหน่อยๆเงี้ย ก็เลยเอามาด้วยใส่เป็นผักอย่างนี้ก็ได้ แบบ เอาไปอบอะนะเอาไปอบ อร่อยเดียวชอบชีสหรือบางทีถ้าต้มมาม่าญี่ปุ่นเราก็จะใส่ชีสลงไปด้วย แล้วก็ได้ กาแฟนี้พ่อทุนมูลชอบก็เลยเอามาแพ็คหนึ่งเพราะมันลดราคาอยู่ที่ นี่ไงใบเสร็จนี่อยู่ข้างล่างนี่เลย อยู่ที่3ยูโร49เซนต์โอซื้อที่วันนั้นโอไปซื้อที่เพนนี่อาทิตย์ที่แล้วนะโอซื้อได้ในราคา3ยูโร33เซนต์อันเนี้ย3ยูโร49เซนต์เนี่ยได้มาแพ็คหนึ่ง แล้วก็ได้ข้าวโพดมาค่ะข้าวโพดอันเนี้ยต้นมูลชอบกินมากเดี๋ยวจะต้มให้ต้นมูลต้มหมดเลยต้มทั้งสี่หัวเลยเพราะเอ้ยสี่หัวว่ะ สี่ฝักเลยเพราะว่าต้นมูลชอบกินข้าวโพดมากชอบกินมากๆถ้าไม่มีแบบผักสดๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เปิดเป็นกระป๋องเราซื้อเป็นกระป๋องมาเก็บไว้ต้นมูลก็ชอบกินแต่แบบนั้นมันจะหวานมากถ้าแบบอย่างเงี้ยสดๆเลยอะต้มใส่เกลือนิดนึงมันจะไม่หวานเท่าไหร่ไม่หวานเหมือนแบบในกระป๋องนั่นแหละ แล้วก็ได้ อันนี้เป็นแผ่นแป้งสำเร็จนะคะ แผ่นแป้งสำเร็จเอาไว้แบบทำขนมอะไรเงี้ยก็เลยซื้อติดมาด้วยเพื่อจะทำขนมกินอะไรเงี้ยก็เอามาสองแพ็ค เนาะ แล้วก็ได้มันฝรั่งมา มันฝรั่งมา ถุงหนึ่ง ถุงนี้อยู่ที่1ยูโร1ยูโร ไหนล่ะ มันฝรั่ง Kartoffeln หาอยู่ไหนอะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย1ยูโร 70 เอ้ย79 เซนเนี่ย1 ยูโร 79 เซนอันเนี้ยนะ ถุงแพ็คนึง ก็ประมาณ บ้านเราก็ประมาณ เกือบ40 บาทเนาะ40 บาท40 กว่าบาท ก็กิโลนึงอะค่ะแล้วก็ได้แตงโมมาลูกหนึ่งแตงโมมาไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้จะร้อนมากขนาดไหนแต่ว่าจะเอามาแบบ ต้นบุญชอบเวลาถ้าแบบว่า เราโอชอบให้ต้นบุญกินอย่างเงี้ยเพราะต้นบุญไม่ค่อยชอบดื่มน้ำแล้วดื่มน้ำเปล่าอะค่ะแล้วดื่มแต่น้ำแบบน้ำหวานอะไรเงี้ยโอก็จะให้กินแตงโมเงี้ย จะได้ฉี่บ่อยๆให้กินแตงโมเนาะ ก็เนี่ยค่ะกับข้าวที่อ้าวแล้วก็ได้ <laughs> มันญี่ปุ่นมาสองหัวผมก็จะไว้มานึ่งอะนึ่งแล้วให้ต้นบุญกินอะไรเงี้ย ผมก็ชอบกินเวลานึ่ง กินแบบ ลดความอ้วนได้อะไรเงี้ย ไม่กินข้าวอะไร <laughs> กินแทนแป้งเนาะก็เนี่ยค่ะวันอาทิตย์นี้เที่ยวไปได้กับข้าวมา อาทิตย์นี้จ่ายไป56 ยูโร 66 เซนต์ค่ะ จ่ายไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะของที่ซื้อมาก็อยู่ที่ประมาณราคา เนี่ยค่ะอกไก่ที่บอกไปนะ6ยูโร6ยูโร94เซนต์ค่ะก็ได้มา3แพ็คเนาะแล้วก็ได้มา3แพ็คอะ แล้วก็เนี่ยก็ซื้อบางทีถ้าสมมติว่าโอซื้อถ้าซื้อเนื้อมาอย่างเงี้ยเราก็แช่ไว้ในห้องแข็งใช่ไหมโอก็ไม่ออกไปทุกอาทิตย์หรอกค่ะโอก็จะไปซื้ออะไรแบบที่ขาดอย่างพวกสมมติผักผลไม้มากกว่าแต่พวกเนื้อก็จะถ้ามีอยู่ในตู้แข็งเราก็จะไม่ค่อยซื้อมาแล้วอะไรเงี้ย ก็จะไปซื้อพวกผลไม้ซะส่วนใหญ่ ค่ะอาทิตย์นี้ก็ได้มาประมาณนี้นะได้มาจ่ายไป56ยูโร66เซนต์เอาไปคูณ37 บาทเอาเนาะ ค่ะก็ประมาณพันกว่าๆนิดๆเนาะประมาณนั้นนะมั้งเนาะค่ะคลิปนี้โอก็ลาไปแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ